สวัสดีครับสำหรับโปรเจกต์การแก้ปัญหาเตาแก๊สของผมที่มีปัญหาว่าไฟไม่ติดตรงหัวเตาตรงจุดนี้นะครับโดยสาเหตุที่ผมได้มีการวิเคราะห์จากหลายๆคลิปก่อนหน้านี้ก็คือมาจากตัวคาน support หัวเตาตรงเนี้ยมันมีการอ่อนแล้วก็เสียรูปไปนะครับเมื่อเรานำหัวเตามาวางแล้วเนี่ยมันก็ไม่สนิทกับตัวชุด spark ตรงนี้ก็เลยทำให้เกิดแก๊สรั่วเกิดขึ้น หลังจากที่ผมได้มีการแก้ไข modify ตัวคาน support หัวเตาแก๊สไป มีการเปลี่ยนหัวเตาแก๊สไปใหม่ รวมไปถึงมีการเปลี่ยนตัววาล์วผีเสื้อนมหนูฝั่งซ้ายของชุด spark ไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการ test เปิดแก๊สกันดูครับต่อสายตรงถังแก๊สเสร็จแล้วครับ โอเคครับ หลังจากที่มีการเปิดแก๊สแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ตามปกตินะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเปิดยากนิดนึง ประเด็นหนึ่งที่ผมคิดไว้ก็คือ ก็อาจจะมาจากตัวชุด spark ที่มันก็ค่อนข้างที่จะเสื่อมสภาพไปแล้วครับ ถึงแม้ว่าผมจะมีการเปลี่ยนตัว วาล์วผีเสื้อนมหนูฝั่งซ้ายไปแล้ว ไปผมจะทำการเปลี่ยนชุด spark เตาแก๊สตรงจุดนี้ครับ เดี๋ยวตามมาต่อ